สวัสดีค่ะ สวัสดีพวกเองนะคะ คนที่อยู่บ้านในบ้านนอกนะจ๊ะ ใครที่ตอนนี้นะคะ ประสบพบเจอนะกัน ปัญหาไฟตก ปัญหาไฟเกิน ปัญหาไฟกระชากนะพวกเองนะ แล้วเจอพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย พวกปั๊มน้ำ ปั๊มจุ่ม ปั๊มเจ็ต ปั๊มบาดาลนะคะ หรือว่าปั๊ม submerse เนี่ย ที่มันอยู่ที่ไหนคะทุกคน พวกเองรู้ไหมว่ามันอยู่ในนา ในนาข้าวนะคะ ไร่อ้อยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าในฟาร์มเนี่ยนะคะ พวกเองต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ เพราะว่าถ้าพวกเองไม่มีเนี่ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าปั๊มน้ำพวกเองเนี่ยตายห่ากันเรียบร้อยแน่นอนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากให้ปั๊มน้ำมันตายห่าไปเนี่ยนะคะ แนะนำว่าต้องมีอะไรคะ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นรุ่นอะไรคะ สิบ เค Bluebird Doctor Green นะคะ เองรู้ไหมว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกให้เลยนะว่ามันสามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดเท่าไหร่รู้ไหม ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะพวกเอง และราคาก็ไม่แพงนะคะ ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคานี้ค่ะพวกเองส่งฟรีนะ ไอ้พวกบ้านในเนี่ยฟังเลยนะคะ บ้านที่อยู่อ่าเขาเรียกว่าสุดซอยนะคะ หรือว่าบ้านที่อยู่ปลายสายเนี่ยนะคะ พวกเองต้องฟังนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละมันสามารถที่จะช่วยกันนะคะ แก้ไขปัญหาทั้งไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก ไฟไม่นิ่งนะคะ หรือว่าไฟไม่เสถียรได้นะคะ พวกเองต้องฟังแล้วก็ต้องดูนะคะ และรุ่นเนี้ย Doctor Green เนี่ยนะคะ เขารับประกันพวกเองเลยนะทุกคนค่ะ ว่ามันสามารถที่จะแก้ปัญหาไฟตก แก้ปัญหาไฟเกิน แก้ปัญหาไฟกระชากเนี่ยได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าไฟจะตกหรือว่าฟ้าครึ้มฟ้ากระหลุ่มแดดจ้าแดดแรงแดดอ่อนเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยฟ้ามันครึ้มนะคะ หรือว่ามันกระหลุ่มเนี่ยนะคะ มันชอบทำให้อะไรรู้ไหม ไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะ ก็แนะนำว่าต้องมีนะ เป็นเครื่องกันไฟตกหรือว่าหม้อดูดไฟ หม้อเพิ่มไฟ Doctor Green เนี่ย ไม่งั้นนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยมันตายห่าอย่างแน่นอนนะ ถ้าไม่อยากให้มันตายห่าเนี่ย แนะนำว่าใช้เครื่องกันไฟตก สิบ เค Bluebird นะคะ ที่มันมีมาตรฐานรองรับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ มาตรฐาน ซี อี นะ หรือว่าจะสั่งเนี่ยสามารถโทรมาสั่งได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ โทรมาเลยนะ ที่เบอร์อะไรทุกคน ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสองสองเก้า หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกสามแปด นะคะ สองสามหกหก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ S I D R G R E E N นะคะ ต้องทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะ ยินดีนะคะ สินค้าพร้อมส่งจากกรุงเทพด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ ที่ไม่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าตายหาอย่างแน่นอนจ้า